ถ้าเมื่อไหร่ เสียงปืนแตก ทหารยิงประชาชน ผมจะเข้าไปนำพี่น้องเดินเข้ากรุงเทพทันที พี่น้องที่เคารพครับ พี่น้องของเราวีรชนของเราต้องไม่ตายฟรี พี่น้องของเราวีรชนของเราต้องไม่บาดเจ็บฟรี แม้กระทั่งฝ่าย ฝ่ายเสื้อแดงเมื่อคืนแม่น้องเกดก็ยัง ไม่หายโกรธที่ลูกเขาถูกทหารยิงอย่างไม่เป็นธรรมเขาท่านท่านก็มีความรู้สึกว่าอย่านิรโทษกรรมเลย อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นเรื่องธรรมดาครับแต่ว่าเราต้องฟังว่าประโยชน์ส่วนใหญ่ของคน ไทยเป็นยังไงแล้วก็เราก็ให้ส่วนน้อยนั้นยอมเสียสละ
เหมือนกับผมจะว่ายนะผมจะข้ามฝั่ง พี่น้องแจวเรือพาผมข้ามฝั่งมาถึงฝั่งเรียบร้อยแล้ว ผมต้องเดินทางต่อขึ้นภูเขา พี่น้องจะแบกเรือพาผมขึ้นขึ้นภูเขาทำไม ถึงเวลาที่ผมจะขอนั่งรถ เหตุการณ์มันเปลี่ยน พัฒนาการมันเปลี่ยน ก็หวังว่าพี่น้องคงจะเข้าใจว่าวันนี้เราได้ทำหน้าที่ของมาเรามาสุดทาง มีการปลองดองเมื่อไหร่ ก็ผมก็ได้มีโอกาสกลับไปตอบแทนบุญคุณพี่น้อง แต่ถ้าพี่น้องบอกไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องตอบแทนอะไรแล้วไปเราอยู่เมืองนอกเถอะสู้มันต่อไป ผมก็ไม่ว่าอะไรครับ ผมไม่ว่าอะไรจริงๆแต่ว่า พี่น้องต้องหยุดตั้งสติคิดว่า แล้วใครได้ แล้วใครได้ แล้วใครเสีย อย่างที่ผมบอกนะครับรบกันต่อไปพ่อค้าอาวุธรวยอย่างเดียว ในที่นี้ก็คือผู้ที่ได้ประโยชน์จากความขัดแย้งทั้งสองฝ่าย ทั้งฝ่ายเราและฝ่ายเขา ก็คือผู้ที่กำลังมีความสุขกับสิ่งเหล่านี้
คงไม่ใช่อย่างนั้นนะฮะ
ครับ
ทำให้คนที่ฆ่าคนเก้าสิบเอ็ดคนเนี่ย ไม่ต้องเข้าคุกด้วยนะ
อืม
เพราะถือว่ามันเกิดจากความต่อเนื่องเป็นผลพวงจากความขัดแย้งต่อเนื่อง
ครับ
ช่างแม่มันช่างแม่มันช่างแม่มันเย่ช่างแม่มัน There will be an answer ช่างแม่มัน
ก็ต้องเรียนว่านโยบายหลักของพรรคเพื่อไทยนะคะที่จะทำอย่างแรกก็คือการที่เราให้ความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาเรื่องเศรษฐกิจเรื่องปากท้องซึ่งเป็นปัญหาเร่งด่วนของพี่น้องประชาชนนะคะและเราไม่ได้ตั้งหลักอยู่ว่าเราจะมามาในเรื่องของการที่จะบอกว่ามีนโยบายในเรื่องของการนิรโทษกรรมเพราะเนื่องและรวมถึงการคืนเงินให้กับพันตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรเพราะถือว่าพรรคเพื่อไทยนั้นจะต้องทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนรวมของพี่น้องประชาชนนะคะ
ถ้าอีกฝั่งหนึ่งถามว่ากระบวนการล้างความผิดให้พี่ชาย คุณทักษิณคุณยิ่งลักษณ์มีวาระนี้ คุณยิ่งลักษณ์จะตอบว่ายังไง
พรรคเพื่อไทยคงไม่อนุญาตให้ดิฉันนำหัวข้อนี้เข้าไปเพื่อคนคนเดียวหรอกค่ะ นะคะ
พรรคเพื่อไทยขอเรียนว่า พรรคเพื่อไทยไม่เคย มีนโยบายเลยนะครับว่า จะนิรโทษกรรมไม่เคยพูด ออกจาก กรรมการพรรคหรือหัวหน้าพรรคเป็นการพูดของบุคคลหนึ่งบุคคลใดซึ่งไม่ผูกพันพรรค จะนิรโทษกรรมหรือไม่ มันอยู่ที่กรรมการกลางเนี่ยครับเขาจะบอกโดยชาติโดยพรรคเพื่อไทยจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้อง ไม่มีความเห็นในเรื่องดังกล่าวเพราะฉะนั้นขอกราบเรียนพี่น้องประชาชนและผู้เกี่ยวข้องว่าเราไม่เคยพูดเรื่องนิรโทษกรรมเพื่อคนคนเดียวหรือจะนิรโทษกรรมเพื่อใครก็ตามจะต้องเป็นมติของกรรมการกลางนะครับที่บอกว่าจะให้ทำอย่างไรบ้างเราก็จะนำความเห็นนั้นไปสู่สภาจะนำความเห็นนั้นไปสู่พี่น้องประชาชนทั่วไปว่ามีความเห็นอย่างไรก็อยากจะทำความเข้าใจกับพี่น้องในเรื่องนิรโทษกรรมไว้ณโอกาสนี้ด้วยเพราะจะมีความเข้าใจผิดในเรื่องดังกล่าวกันอีกหลายครั้งหลายหนและหลายท่าน
การตัดสินใจของผมเนี่ยมันยังอยู่บนหลักการที่ผมเคยพูดมาโดยตลอด มันไม่ได้เป็นเรื่องของการที่จะทำให้เสียหลักในเรื่องของนิติรัฐ แล้วก็ไม่มีการนิรโทษกรรมทางอาญานะครับ ใครมีความผิดทางกฎหมายอย่างไรก็จะต้องมีการจัดการครับ
ผมพร้อมทำทุกอย่าง แต่ผมไม่สามารถ นิรโทษกรรมคนทุจริตไม่สามารถคืน สี่หมื่นหกพัน ล้านให้กับคุณทักษิณมันเงินของประเทศมันเงินของประชาชนผมไม่มีสิทธิ์เอาไปให้
ณัฐวุฒิ จตุพร อภิสิทธิ์สุเทพ ไม่นิรโทษ ผมไม่เอาสองต่อสองฮะ ผมต่อให้ท่านสองต่อหนึ่งอย่านิรโทษผมอย่านิรโทษนายสุเทพและอย่านิรโทษพันตำรวจโททักษิณ